จังหวัดนนทบุรีนะครับก็เป็นจังหวัดที่ มีผู้คนมาอยู่อาศัยเป็นจำนวนมากเพราะฉะนั้นเรื่องของขยะและสิ่งแวดล้อมเนี่ยเป็นเรื่องที่จังหวัดเราให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่งเรามีระบบบริหารจัดการที่ค่อนข้างจะเป็นระบบดีก็คือขยะจากทุกแห่งนะครับ ในจังหวัดนนทบุรีเนี่ยก็จะเอาไป รวบรวมนะครับ ที่อำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรีแล้วก็ จะดำเนินการในการกำจัดต่อไปซึ่งเราก็ดำเนินการตามแนวทางที่รัฐบาลให้แนวทางมาอีกอันหนึ่งที่เราพยายามจะรณรงค์เป็นอย่างยิ่งก็คือเรื่องของการสร้างจิตสำนึกให้กับประชาชนในจังหวัดและก็ผู้อยู่อาศัยในจังหวัดนนทบุรีให้เห็นความสำคัญของการช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อมเพราะว่าสิ่งแวดล้อมนั้นจะทำให้ชีวิตของผู้คนที่อยู่อาศัยในจังหวัดนนทบุรีมีชีวิตที่ดีขึ้นครับ